หนึ่ง การนะโมพร้อมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง สุปพยัญชนะสัมปันนัง โภชนัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้า ขอบูชา ซึ่งโภชนาหาร สมบูรณ์ไปด้วยข้าวหวาน พร้อมน้ำมันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า จับตัวใดมันเบาๆขยับไปขยับไปไกลๆพระเขา
จับจับตะบัน เดี๋ยวจับจับตู้ซื้อจับ
อิมานิ มายังพันเต มาตกะภัตตานิ สังฆทานานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มาตกะภัตตานิ สังฆทานานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มาตกาภัตตาหาร และเครื่องสังฆทาน ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ มาตกาภัตตาหาร พร้อมเครื่องสังฆทาน ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณพ่อตื้อนิสังลำ นายวิทยานิสังลำเป็นต้น เมื่อหากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อหากดวงวิญญาณของท่านถึงสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอ
สา
ญ ธุ ขอพวกเราช่วยกันอนุโมทนาสาธุให้พร้อมกันทุกคนทุกคนเถิดเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
เลือกบาท
อ้าวถวาย
เลือกบาท
บาตร เครื่องต่างๆทุกอย่างนั่นแหละถวายไป
ยังกันเลย
เออทุกอย่างทุกอย่างเลย
จับมาเลยจับมา จับเลยจับ นี่ฟัง อ่ะรวยเลย
เออตัวเตรียมงานเตรียมงานแล้วตัวเด้อ
เราปล่อย